ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาตรีเลืองเดชณรงค์ คณบดีคณะนิติศาสตร์ ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้ได้รับปริญญาในคณะนิติศาสตร์ เพื่อขอรับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นลำดับดังนี้คือ ปริญญานิติศาสตร์มหาบัณฑิต จรินทิพย์ไตรตรีคูณ ตรีเพชรหลงศรีดา ธัญชนกสิทธิการ ปรารถนาบุญเพ็ง พันนิพาเอียดช่วย พรวิไลนุชคำแหง พานพมีชำนาญ สุจินดาโสภา สุภาพกุมาพันธ์ อนุรักษ์กาวิโจง ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กนกศิลป์มิ่งเชื้อ กรัชนกเลิศพงศ์อดิศร ณัฐธรพิงพัก ณัฐวัฒน์กอบวร กิจวรการ ณัฐวุฒิกาดเกษม นาชนกเพชรศรี เบญจวรรณชัยวัฒน์ พิสุพางวิริยะชัยวงศ์ รัชกิจเฝ้าหาผล วิษณีหองซัม ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ขวัญศรีช่วงวิไล จตุพรชุมประเสริฐ จักรินสุหา ณัฐวุฒิรักษาทรัพย์ ทัศนีชื่นพัก ธิดารัตน์เมงช่วย นพคุณถูกจิต นรินทร์รัตนเพชร ปณิธานพุ่มบ้านยาง พันนารายสอนชัย พันเลิศเอกบรมสิริ ภวินหาเรือนขวัญ รัตนาพรบุญยงวิชัย วัชรพันธ์รุ่งทรัพย์อนันต์ วิศลาอัครวงศาพัฒน์ สรัญญาเจ๊หมัน สิทธิศักดิ์อินพรหมา สุชาติวัฒนาฟุ้งเจริญ อัจฉริยามาตระกูล ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต กฎชมนสุธีละวัฒนกุล กมลชนกก้อนสมบัติ กมลชนกดวงแสง กมลชนิดสารวุฒิพันธ์ กมลพรกันทวงศ์ กมลพัฒน์เลาหะเพ็ญแสง กนิกาโพทอง กรุณจิตภูมิลา กิติยาสุยสูงเนิน กฤษดาศรีเจริญศักดิ์ กำพลวิไลพร กิติพลจิวานุพันธ์ กีรติชัยนาเดช เกรียงไกรใจโส เกตกนกหลวงคำแดง เกษณียศมาดี ขวัญชนกมาน้อย ขวัญฤดีขุนทอง ขวัญฤทัยศรียวงศ์ คณินเกิดสมศรี จตุรงค์เขื่อนราช จักรพันธ์สุรมณี จารุวัฒน์ปราณีโชติรส จิดาภาคีรี มาศทอง จิรดาประสบดี จิรกิติกิติรือ จิรพัฒน์อินทรสกุล เจตนาจตุลาภิรม โจมพลทองวินิตศิลป์ ฉัตรพรละเบน ฉัตรวัฒน์ฉันทะ ชยานิสาระจินดาพงศ์ชนะโชคศรีอนุสรชัย ชลินทิพย์เนตรสุวรรณ ชลาลัยคล้ายสุด ชวกรถาวรกิจ ชัชรีคำสุข ชัยวัฒน์ฉัตรชูเกียรติกุล ชาญประกรณ์แก้วกลม ถาปกรณ์แสงเมือง ณรงค์ศักดิ์อารี ณัฐนรินทร์ทรงเดช ณัฐดิสถาน ณัฐกรสุม ชุ่มอินทรจักร ณัฐนันท์ศรีเมฆ ณัฐพงศ์ศรีเรือนคำจันทร์ ณัฐพงศ์คำอ้าย วงอ้าย ณัฐพลสาคร ณัฐพันธ์ซึงพานิช ณัฐวุฒิแสงรัตน์ นิชารี กติกา ดลนภาทองกร ตินภพแซ่กัง ธรัชนันท์พรบุตรนิยม ทัศพิชาปะระจาวิเชียร ทิพสุดาสุริยะ ธนพรสกุลศึกษาดี ธนานุวัฒน์จันทวงศ์ ธนารัตน์จันมา ทิปไตยมาศกิตติวงศ์ ธีรชัยแย้มสะอาด ธีรนาถไตรปรีเปรม ธีรศักดิ์เฮงตระกูล นภัสพรพัฒนโสพลพงศ์ นภัสวรรณถาวรวงศ์ น้ำฝนสวัสดิภาพ นิทาวันเนติสุทธิการ นิชนันเตชะสาย นิธิดาสิทธิชัย นิสากรโสสิงห์ นิสาชนภูติกา นิสารัตน์จงใจเทศ เบญจมาศประเสริฐสัง ปรากรกุลโล ปวรวรรณพัฒนาคุ้ม ปวินสัมมานุษปวีนาบุญยง ปาจรีสุบรรณวงศ์ ปานัทกาเจริญ ปาริใจบุญ ปาริณีสุปน ปิติพงศ์นิโรธ ปิตุชัยกำแพงเพชร ปิยพัฒน์ไทยานันท์ ปิยพัชรศรีดา ปิยพรตาแก้ว เปรมนาเตจะ พงพักนามแดง พรรัตน์สุดวิลีสัน พรลีนาแย้มดอนไพร พลอยไพลินจีดาศักดิ์ พลอยไพลินสายเครือคำ พัฒละพีชยชัยนนถี พัชราสุขสภา พัชราพรพงดา พิษบุญวิวัฒนาการ พิมจุธาวิญญรัตน์ พีรพลโมคศักดิ์ เพ็ญพิชาจินากุล เปรียวพันธ์สังประภัย แพรวาทารณธรรม พบพักพงศ์วรีกนก พัทรวรินทร์ศรีชาย พัทราวุฒิยศโรจน์ โรวัน พัฒสอนทุ่งกลาง ภาคภูมิสแกงาม พานุวัฒน์อินสม ภูมิพัฒน์ยงพาณิชย์ ภูวฤทธิ์พิมพบุตร มติชนปัญญาฟู มาลาตรีเครือบุญอุ่น ยุทธพงศ์ศักยกรมงคล รมรวินบุตรเสน รุจิราศรีนรพันธ์ ฤทัยรัตน์อาวิพันธ์ ระดามณีบุญเป่ง ลสิกาน้อยหมอ วรกิจกีตระกูล วรพัฒน์เอี่ยมศิลา วรวุฒิคำปาละ วรัญญาวงศ์ฤทัยวัฒนา วราจิตจินดาพงศ์ วสันต์อภิญญาวัชรกุล วันชนะเอี่ยมกล่ำ วิลินีอันพานุรักษ์ วิธิสันวิรุณพุทธิกุล วุฒิกรโนจิต สลันพรสุวรรณ สรัญญาติ๊บเมืองมา ศิลวิทย์พรหมจากแก้ว ศิลพัฒน์ วิภาสิศรีนิมิต ศิวาพรฟอร์ดสูงเนิน สกาวเดือนสิริ สรัชนันประมาพันธ์ สิทธสาวิเลพล สิริขวัญพานุโมง สุกัญญาปัญญามาก สุทไทยสุปินนะ สุดาวันอูบคำแดง สุทธิพงษ์ยศโต สุทธิชารัตนสมบัติ สุวิทย์เพชรคีรีรัตน์ สุวิมลมาสง่า โสพลธิดาพิมพ์น้อย หทัยชนกวงคำ ญาณภากัลยาณชน หัสยาปุรารักษ์ อำนักชุตินันท์ อภิญญานครังกุล อมรรัตน์ปู่สา อรจนาโบเสรีวงศ์ ออนพิมพ์สิริประสงค์เวช อัธวุฒิสารกาศ อัญชนาปินตา อิสระพงษ์เวชชายานนท์ อุทุมพรดวงแก้ว อุไรวรรณโพนิคา กมลพันธ์บุญเป่ง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม